บอกให้ทุกวันแหละเจ้าเป้าได้ยิงมั้ง
ไหวไร
ก็กว่าก็บ่ตอนนู้นว่ากับพี่น้องครับผมจริงใจเลือดจริงใจเหยียดแหม่ม
เราด่าใจก็ต่อ
ผมไม่เคยเลือกผู้ใด
อันนี้แต่ไม่เคยใจง่าย
ถ้าไม่ดีผมยินดีกับปลอมจะทำงานครับพี่น้องครับ ถ้าผมได้เป็นอบต.เบี้ยคนแก่เดือน600ผมจะให้ได้ยากับแม่เฒ่าผม
ไอ้คนอื่น
ไม่แก่พี่น้องเรา ถ้าผมได้เป็นอบต.
อย่าดังแรงตา
ไม่ดังไอ้เจ้าลำโพงไอ้หมาเราเหยียดไปแล้ว
มา
ถ้าผมเป็นอบต.ผมจะไม่มีเสียงตามใจครับผมตอดออกมาเลย ใกล้ติดเล็ก แล้วผมจะติดตัวตาจีบกันเนี่ยว่าตกเท่ากับว่า ใจนางเอกตกว่ารุง ก่อนที่เด็กไปโรงเรียนให้เด็กได้เห็นว่าเนี่ยก่อนเราอีคืนมานะพ่อกับแม่ก็ทำกันปันนี้ปันนี้
ผมจะลื่นประเทศกูเลย
ครับพี่น้องนี่คือ นโยบายเบื้องต้นนะครับ ยังมีมากกว่านี้เลย พี่น้องครับ พี่น้องครับ ถ้าผมได้เป็นอบต.
เจ้าเรื่องเจ้า
ปลอย เราตั้งด้วน เราว่างไว้หยอดกระเป๋าไม่มีตังค์ยัง
เล่นกันซอย
บอกให้รู้กันเจ็ด ถ้าผมได้เป็นอบต.ผมจะไม่มีอสม.
เดี๋ยวซอย
เปลืองเดือน600เปล่าๆไม่เห็นทำไมเลย พอกระปีพรำได้รวนเตียเจียงไม้กัน จริงไหมครับพี่น้องครับ อย่าโอ้เปล่าๆเหลือกผมกันนะครับ
ไปยุ่งเรื่องบทมอละ
ผมไม่ยอมอสม.เพราะเมียผมก็เป็นอสม.ครับ ผมเป็นอสม.นี่พอได้เดือน600กับพวกไม่ไกลนอนแก่แล้ว พอพวกเก้าแก่ก็ใช้เสื้อลายดอกอย่าเดินตอกซ่อนน้อย พอเราถามว่าไปไหนอะน้องมันว่า
ชิม ชุ่ม
มันบอกว่าจุ่มแต่มันไปนั่งเล่นเก่งอยู่ผมรู้ไปครับ พี่น้องครับ จ้า ผมเป็นอบต.ผมจะไม่มีอสม.
ซ
เพราะอสม.นี่สะอาดครับ สะอาดครับพอพวกกินข้าวหยิบถ้วยมันว่าถ้วยล้างแล้วก็จริงแต่ว่ายังไม่เจอต้องลวกน้ำร้อนก่อน เรากินน้ำหยิบแก้วมันว่าแก้วล้างแล้วเจยังไม่เจอต้องลวกน้ำร้อนก่อน พอเราหิวมันว่าไก่ล้างแล้วก็จริงแต่ไม่เจอต้องลวกน้ำร้อนก่อน ผมลวดเลยครับพี่น้อง ถ้าผมได้เป็นอบต.ผมจะไม่มีอสม.ครับพี่น้องครับ พี่น้องอย่าลืมเรียกผมเป็นอสม.นะครับแล้วผมจะไม่มีอบต.
ไอ้ไรไม่รู้ มันเปลี่ยนซะแล้วกูเลย
ครับพี่น้องครับ นี่เทศบาลห้วยยอดไม่มีอบต.เพราะมีโซโต
โซ่โตโยมาจากไอ้ไร
ส้มตอนครับ โซโตต้องโยกับโซโป
ก้อย
ใส่น้ำปลา
ซอยที่ได้แพ้
กูไม่ได้ เรียกว่า
อย่างด้า
คนอะไรนะถ้าไม่ได้นะไม่ต้องลงการเมือง บ้าบ้าเรียกกูแรงตรงนี้
อย่าดังแรงบอกมั้ง คนเรามันอยู่แต่ความดีเพื่อในเหลือกไม่เหลือก
ความดีทำอะไรไม่ได้ ความดีทำอะไรไม่ได้ แต่คนแบบนี้ก็กูไม่ใจเชื่อ ก็บอกกูแล้วว่า500ไม่ต้องแรง เสีย1,000ต้องแบง ปัญหายิงลูกโดด แต่2,000ตึงโกรธกำมันใจ
อ๋อ ซอยมันกูเล่นบาแล้ว
ป่าว่า เรื่องกันนักหน้าว่ากูที่รัก ที่ได้ยิงนักที ป่า
ไปเร็วบ่ตอ
ไปกับผมไป ยังที่ว่า ไปโดยที่ว่าไม่หนากับ
มัน ไปกันโดยที่ไม่นาน ลงหลามาแต่นบตน้อย
ไม่ปราด จะไม่น่าลงแล้วเสียเนี่ย ตังกูไม่แจกเลย
ไปแจกไอ้ร้อย
กูแจกเกือก
เกือบร้อย
แจกพวกน้ำ แล้วกูแจกไว้กลางหนึ่งก่อนตอนนั้นเสีย ถ้ากูได้เป็นอบต.กูให้กับกู ถ้าใครไม่เหลือกูก็รุ่นกันอย่างเมื่อวาน
ซอย
ก็ใช้กลางเดียวเดินดีอยู่ไปไหน
น่าได้พ้นแต่นี่ว่า ลงลาว
ลงแล้ว จริง พี่น้องครับ พี่น้องทุกท่านครับ ผมในฐานะอบต.ขี้ยางป่าน
ไอ้ร้อยชอบตกลงจากน้อยใจระเกลือง
ผมในฐานะอบต.ที่ชอบตกปีก่อน วันนี้ผมจะมาเอาป้าที่ปลาหนู
ไอ้ร้อยก็วอน
พ่อแม่พี่น้อง
ให้ไหวเลย
มาก็วอนพี่น้องครับ จะไม่นี้ผมพร้อมแล้วครับ ที่ผมจะลงสมัคร อบต.ผมพร้อมที่จะ
กวนหุ่นไอ้ร้อยตำนานตี
รับยายพี่น้อง ถ้าผมได้เป็นอบต.ผมจะหลุดที่เมืองเก่ง
ซอยแกเคยกับ รวยไล่เมาอีไตไอ้นุ้ยมึงอย่าเมา
อย่าทำเจ้าอบต.ปลาจอนอยู่
ปลาซอย
มา พี่น้องครับ ลืมไรลืมไรพี่น้องครับหัวเจ้าอย่าลืมเจ็ดสีนะครับ กันตัว วินครับ ถ้าพี่น้องต้องเบอร์เรียกผมเป็นอบต.นะครับแล้วผม
อย่าไปมั่วก็ตา
ไม่เกี่ยวก็อย่ามามั่วผมไม่เกี่ยวกันเลย
มึงยังยางก็สักตอนหนึ่งแต่แรก
ยังเนี่ยยังกูยังตอนหนึ่งพอได้ปากครัว
ตอนเดียวปากครัวรอด
ครัวมันโอ้ไปที่ต้นยางนั่งมัน ถ้าไม่ตอนนั้นครัวฟังแล้ว เนี่ยก็เรียกว่ายางปากครัว
พอแล้ววะ
ไอ้นี่คือว่าแย่นี่นะ ผมดีใจกับ
อย่าเจ้าตา บัดซี่ก็
ไม่เกี่ยวเลยผมนะ
ใช่มึงแต่เล็กไม่เคยมองปันนี้
คนเมานี่ต้องมีสติบ้างสิไอหมา ไม่เลย รากูเลย กูไม่อยากไปทำอะไรอย่ารอด
มึงแต่เล็กไม่ใช่เมาปันนี้ใจจำโยเมาครัน
กูเสียใจเลย
เสียใจคอย
เสียใจพี่น้อง พี่น้องมันทำกูเจ็บเด็ก
ซอยอ่ะที่เจ็บ
มันยอดให้กูลงอบต.พ่อกูลงแล้วไม่ใหญ่ก็ใจ แหละ
มึง
มันแหละกล่าวย้อนมันว่านุ่นลอยลงตะเปือนกันโบบานรอนใจมึงหยอกกลัวอยู่แล้ว พอถึงเวลากูลงมันหยอกกลัวไปอยู่อื่นกันหมดเลย กว่า
ผมเสียใจครั้นนะเพื่อนนะ
เพื่อนจำกูเจ็บดิว่า
แล้วมึงเป
แรงเลยลาว
เปครั้นไหม
เปเหมือนว่าวลุด
ซอยนี่กาดลอย แพ้กาดลอย ได้กี่เสียงเลย ประชากรต่างเป็น
ประชากรในเมื่อวานนี้เองนะ579 คนกูได้ต้องเรียงเรียนแหว แล้วกูเจอไปเลยว่าใครที่จะใช้ให้กูต้องเรียงแล้วกูยิ่งมอมตัวเรายาวก่อนได้วัง
แล้วยิ่งกดซอย
ใช้ระเบียนแหวนแล้วเป็นเปล่าวันเนี่ย ต้องเรียงเรียนแหว
อย่าได้นุ้ย
จำได้เลย เพื่อนจำกูเจ็บกว่า
ได้ช่องเสียงกับเมียมันก็ในใจหาย
มาเมียมันใช้ไอ้โจมันโอม
ไอ้ลงกี่คนเนาะบ่ทอ
5 คน
ก้อยกันนะ
กู บ่ ดาว โป ตัว
อ๋อในข้าวปี โป้มึงกี่ปีแล้ว
โปน92ยัง3 ปีกล่าวเป็นจิน
ซอยกลาง อ๋อ โป้ฮะยังลงอบตเลย
เวลาเลี้ยงยาจะรุ่นเลย ได้ลูกเลี้ยงลุย
โป้มึงงั้น
แน่ เป้เลยเด็กก็กูว่า
แพ้
เป้